สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่อง อ๊ากส์ เกมเมอร์ นำเสนอสิ่งที่ดีที่สุดให้ท่านผู้ชมทุกท่านครับ โครงการเราชนะเยียวยา 7,000 ครับ วันนี้เริ่มแล้วครับ ยินดีด้วยกับ ทุกท่านนะครับที่ได้รับสิทธิ์เราชนะนะครับ เสร็จแล้วก็ท่านก็เป็นบุคคลที่มีแอปเป๋าตังมาก่อนแล้ว และก็ท่านอัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วนะครับ ในส่วนที่ผู้ที่ลงทะเบียนรับสิทธิ์และได้รับสิทธิ์ใหม่ ดาวน์โหลดแอปเป๋าตังและติดตั้งแอปเป๋าตัง แล้วนะครับ ยืนยันตัวตนเข้าใช้งานแล้วนั้น 6 โมงเช้า 18 กุมภาพันธ์ 64 เป็นต้นไป ใช้เงินได้เลยครับ เพราะว่าเงินจะถูกเติมเข้าไปยังแอปเป๋าตังนะครับ ท่านใดที่ยังไม่เคยกดยืนยันรับสิทธิ์ก็ กดยืนยันรับสิทธิ์ก่อน หลังจากนั้นก็ไปซื้อของได้เลย พอไปซื้อของที่ร้านค้า ก็คิดเงิน ร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการ คนละครึ่งบ้าง เราชนะบ้าง หรือร้านธงฟ้าบ้างที่มีแอปถุงเงินนะครับ เขาก็จะสแกน QR มา เขาก็จะทำ QR code มาจากแอปถุงเงินของเขา คนที่มีแอปเป๋าตังก็กดเข้าไปสแกนจ่ายเงินก็เป็นว่าเสร็จสรรพ เอาวันนี้ใช้จ่ายได้สูงสุดถึง 2,000 นะครับ ใครจ่ายไม่หมด 2,000 เก็บสะสมในแอปก็ได้นะครับ เงินจะเข้าทุกวันพฤหัสบดีต่อไป วันพฤหัสบดีแรกก็คือวันที่ 18 กุมภาพันธ์วันนี้รับไปก่อน 2,000 ต่อไปวันพฤหัสหน้าก็ 1,000 วันพฤหัสต่อๆไปก็อีก 1,000 จนกว่าจะครบ 7,000 นะครับ ใครใช้ไม่หมดก็เก็บสะสมในบัตรไว้ได้ ใช้ได้ภายใน 31 พฤษภาคม 64 นะครับ หาก วันที่ 31 พฤษภาคมยังไม่ใช้เลยวันที่ 31 ไปเขาจึงจะตัดนะครับ เงินสามารถสะสมในบัตรได้ใช้ตอนไหนก็ได้ แต่ถ้าการใช้สูงสุดใช้ไม่เกินวงเงินที่มี เช่น 18 มี 2,000 ก็ใช้ได้สูงสุดถึง 2,000 ใช้ต่ำกว่านั้นไม่เป็นไร เก็บสะสมในบัตรครับยินดีด้วยนะครับสำหรับทุกคนทุกท่านที่ได้รับสิทธิ์นะครับ วันนี้ 18 กุมภาพันธ์ใช้เงินเป็นวันแรกครับ ก็แสดงความยินดีกับทุกคนทุกท่าน โครงการเราชนะครับ เงินเข้าแล้วนะครับ 6 โมงเช้าใช้ได้ เป็นต้นไป และวันต่อๆไปครับ ถ้าว่าท่านใช้ไม่หมดภายในวันเดียว 18 กุมภาพันธ์ท่านอยากใช้วันไหนก็ได้ วันต่อๆไปเวลาของการใช้ในแต่ละวันก็คือ 6 โมงเช้าของทุกวันถึง 5 ทุ่มนะครับ สำหรับคลิปนี้ นำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ